ในช่วงนี้กับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนได้มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิกอาสารักษาดินแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2568 ค่ะ ที่อาคารศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนให้กับบุตรสมาชิกอาสารักษาดินแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2568 โดยมีนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ ประธานกรรมการมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมพิธี
ทั้งนี้มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับกลุ่มเปราะบางทำให้มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี และเมื่อสำเร็จการศึกษาก็จะได้กลับมาช่วยพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นปีที่ 10 ของมูลนิธิ ซึ่งสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้เรียนต่อปริญญาตรีแล้ว 370 คนครับ โดยในปีการศึกษา 2568 มูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาไปแล้วจำนวน 762,160 บาท ซึ่งในครั้งนี้เป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักศึกษา 36 รายนะครับ รวมยอดเงิน 804,500 บาทนั่นเองนะครับ